ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการออกแบบวงจรขยายกำลังกันนะครับ เริ่มที่ไปที่โปรแกรม OrCAD Capture นะครับ จากนั้นก็ไปที่ไฟล์ เลือก New Project นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง New Project ขึ้นมา ให้เราตั้งชื่อไฟล์เป็นตัวเลขหรือภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นกดโอเค ก็จะปรากฏหน้าต่าง Create a Blank Project ขึ้นมานะครับ จากนั้นกดโอเค เราจะมาเริ่มสร้างวงจรกันเลยนะครับ โดยไปที่แถบเครื่องมือ Place Part ในช่อง Place Part ให้เราสามารถพิมพ์ชื่ออุปกรณ์ตัวต่างๆที่เราต้องการ อุปกรณ์ตัวแรกก็คือ V S I นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ V D C นะครับ ต่อไปก็คือตัว C หรือที่เราเรียกว่า Capacitor นะครับ ตัวต่อไปก็คือ R นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Resistor นะครับ ในวงจรนี้เราจะใช้ R ทั้งหมดสองตัวนะครับ ต่อไปก็เป็นทรานซิสเตอร์นะครับ เบอร์ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ นะครับ ต่อไปก็คือ ground นะครับ ให้เราเลือกไปที่ศูนย์โซสจากนั้นกดโอเคครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ V C C นะครับ ให้เราเลือกไปที่ V C C Cycle นะครับ จากนั้นกดโอเค เมื่อเราทำการวางอุปกรณ์ทั้งหมดครบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาเริ่มต่อวงจรกันด้วยไปที่แถบเครื่องมือ Place Wire นะครับ ทำการต่ออุปกรณ์ต่างๆก็ด้วยกันนะครับ เมื่อเราทำการต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์และกำหนดค่าของอุปกรณ์ตัวต่างๆภายในวงจรนะครับ วี ดี ซี นะครับ กำหนดค่าเท่ากับ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ V off นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ต่อไป วี เอ็ม นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สิบ มิลลิโวลต์นะครับ ต่อไปความถี่ frequency นะครับ เท่ากับ หนึ่ง เค เฮิรตซ์ นะครับ เอ ซี ตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ค่า ซี หนึ่ง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ สิบ ไมโครฟารัดนะครับ ต่อไปนะครับที่ อาร์ หนึ่ง ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ บี นะครับ อาร์ บี จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เค นะครับ อาร์ สอง นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ ซี นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งร้อย โอห์ม ที่ วี ซี ซี นะครับ ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็น วี เอา นะครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนชื่อของอุปกรณ์และทำการกำหนดค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่ PSpice นะครับ เลือก New Simulation Profile จะปรากฏหน้าต่าง New Simulation ขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งชื่อไฟล์ ที่เราตั้งไว้ตอนต้นนะครับ จากนั้นกด Create นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Simulation Setting ขึ้นมานะครับ ที่ Analysis Type นะครับ เลือกที่ Time Domain Transient นะครับ ที่ Option ให้เราเลือกที่ General Setting กำหนดค่า Run to Time นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบ millisec นะครับ ที่ Start Saving Data After นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ ที่ Transient Option นะครับ กำหนดค่า Maximum Step Size เท่ากับ สิบ microsec นะครับ จากนั้นกด Apply แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกที่โพรบวัดแรงดันนะครับ มาวัดที่จุด V out นะครับ จากนั้นก็ทำการกด Run PSpice นะครับ นี่ก็จะเป็นรูปคลื่น output ที่ V out นะครับ จะปรากฏดังภาพที่เห็นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นค่า output ของวงจรนะครับ
ตอนนี้เราก็มาต่อวงจร สิบหกจุดสองแปด นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาวัด แรงจ่ายก่อนนะครับ ให้ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ ครับเราไปปรับที่ ซี ดี บี นะครับ ก็ได้ สิบสอง โวลต์ครับ นะครับ จากนั้นก็ มาต่อที่วงจรที่เราต่อไว้สำเร็จแล้วนะครับ ไฟบวกเราเข้าที่ขา อาร์ บี นะครับ ไฟลบของแรงจ่ายเราเข้าที่ขา E ของทรานซิสเตอร์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการปรับค่าที่ generator นะครับ เราก็กดที่โวลต์ shift นะครับ ปรับให้ได้ ศูนย์จุด หนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ไปตั้งค่าความถี่นะครับ กด หนึ่ง shift K เฮิรตซ์นะครับ จากนั้นก็กด Output นะครับ จากนั้นก็ทำการต่อนะครับ ไฟบวกของ generator นะครับ เข้าที่ขาบวกของ capacitor นะครับ ไฟลบเข้าที่กราวคือขา E ของทรานซิสเตอร์นะครับ จากนั้นก็ทำการวัด Output นะครับ จากออสซิโลสโคปนะครับ เข้าที่ขา อาร์ ซี นะครับ จากนั้นก็กด Auto Set นะครับ ก็จะได้เป็นรูป แรงจ่ายนะครับ ตามใน ชีตนะครับ ครับ ก็ทำการเสร็จสิ้นวงจรที่หนึ่งนะครับ
ครับ ต่อไปเราก็จะมาเริ่มสร้างวงจรต่อไปกันเลยนะครับ เริ่มที่ไปที่แถบเครื่องมือ Place Part นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกก็คือ V-S I นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ Capacitor นะครับ ในวงจรนี้เราจะใช้ capacitor ทั้งหมดสองตัวนะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ R หรือที่เราเรียกว่า resistor นะครับ ในวงจรนี้นะครับ เราจะใช้ R ทั้งหมด หก ตัวนะครับ ต่อไปก็เป็นไดโอดนะครับ เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อยู่ใน Library eval นะครับ ต่อไปก็คือ ทรานซิสเตอร์นะครับ เบอร์ คิว สอง เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ นะครับ ต่อไปก็คือทรานซิสเตอร์เบอร์ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์หก นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ วี ดี ซี นะครับ ในวงจรนี้เราจะมี วี ดี ซี ทั้งหมด สอง ตัวนะครับ ตัวต่อไปก็คือ ground นะครับ เลือกที่ศูนย์ซอส ground จะมีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ในวงจรนี้ ครับ เมื่อเราทำการวางอุปกรณ์ทั้งหมดภายในวงจรครบแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาทำการต่อสายวงจรกันโดยไปที่แถบเครื่องมือ เทคไวนะครับ เมื่อเราทำการต่อสายวงจรเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์และกำหนดค่าของอุปกรณ์ตัวต่างๆภายในวงจรนะครับ กำหนดค่า V off นะครับ เท่ากับศูนย์ ที่ วี เอ็ม นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ โวลต์นะครับ ที่ความถี่ frequency นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เคเฮิรตซ์ นะครับ เอ ซี ครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ ที่ ซี หนึ่ง นะครับ กำหนดค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดนะครับ ซี สอง กำหนดค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัดเช่นเดียวกันนะครับ ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับ จะมีค่าเท่ากับ หกสิบแปด โอห์มนะครับ อาร์ สอง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง โอห์มนะครับ อาร์ สาม นะครับกำหนดค่าเท่ากับ หกสิบแปด โอห์มนะครับ ที่ อาร์ สี่ นะครับกำหนดค่าเท่ากับ หนึ่ง โอห์ม อาร์ ห้า นะครับกำหนดค่าเท่ากับ หนึ่ง โอห์ม วี ดี ซี นะครับ ในช่วงบวกกำหนดค่า ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ วี ดี ที ช่วงลบนะครับกำหนดค่า ลบยี่สิบสอง โวลต์นะครับ อาร์ หก นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น อาร์ แอล นะครับ กำหนดค่าของ อาร์ แอล เท่ากับ แปด โอห์มนะครับ เมื่อเราทำการเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์และกำหนดค่าของอุปกรณ์ตัวต่างๆเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ไปที่ PSpice เลือก New Simulation Profile นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ให้สอดคล้องกับที่เราตั้งไว้ตอนต้นนะครับ จากนั้นกด Create นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Simulation Setting ขึ้นมานะครับ ที่ Analysis Type นะครับ เลือกที่ Time Domain Option ให้เราเลือกที่ General Setting นะครับ กำหนดค่า Run to Time นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ millisec นะครับ กำหนดค่า Start Saving Data After นะครับ เท่ากับ ศูนย์ ที่ Transient Option นะครับ กำหนดค่า Maximum Step Size เท่ากับ ยี่สิบ microsec นะครับ จากนั้นก็กด Apply และกดโอเคนะครับ จากนั้นให้เรานำโพรบวัดแรงดันนะครับ มาวัดที่ วี แอล นะครับ จากนั้นก็ทำการกด Run PSpice นะครับ ก็จะปรากฏรูปคลื่น Output ดังภาพที่เห็นนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นค่า Output ที่ได้จากวงจรนะครับ
นะครับ เราจะมาวัดวงจรที่สองนะครับ คือวงจรที่ สิบหกจุดสามสิบเอ็ด นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาวัด แรงจ่ายก่อนนะครับ แรงจ่ายนะครับ เราจะวัดให้ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ คือเราปรับ ไปที่ วี ดี ซี นะครับ ได้ สิบสอง นะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อทำการวัด แรงจ่ายเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปต่อนะครับ ที่วงจรที่เราต่อไว้แล้วนะครับ ไฟบวกเราเข้าที่ขา อาร์ หนึ่ง นะครับ ไฟลบ เราเข้าที่ขา R นะครับ จากนั้นก็ทำการปรับ generator นะครับ เรากดที่ Shift แล้วก็โวลต์นะครับ จากนั้นก็ทำการปรับนะครับ จะประมาณ สิบเอ็ด นะครับ จากนั้นก็ทำการปรับความถี่นะครับ กดที่ หนึ่ง Shift K โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับ เราเอา เอาขาบวกของ generator นะครับ ไปต่อที่ ขาบวกของ C นะครับ ขาลบของ generator นะครับ ไปต่อที่ ขากราวหรือขาลบของ อาร์ ห้า นะครับ จากนั้นนะครับ เราการ วัด output นะครับ ที่ อาร์ แอล นะครับ เราก็กด Auto Set นะครับ จากนั้นก็เป็นรูปคลื่น output นะครับ ของวงจรที่ สิบหกจุดสามเอ็ด นะครับ ทางภาพใน ชีตนะครับ ก็เป็นการเสร็จสิ้นวงจรที่สองนะครับ
ครับ เราจะมาเริ่มสร้างวงจรต่อไปกันเลยนะครับ โดยไปที่แถบเครื่องมือ Select Part นะครับ เลือก Op Amp เบอร์ แอล เอ็ม สามสองสี่ นะครับ อยู่ใน Library Eval นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ V S I นะครับ ต่อไปก็คือ ตัว R นะครับ หรือที่เราเรียกว่า Resistor นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปนะครับ ก็คือ วี ดี ซี นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือทรานซิสเตอร์เบอร์ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์สี่ นะครับ ต่อไปก็เป็นทรานซิสเตอร์เบอร์ สอง เอ็น สามเก้าศูนย์หก นะครับ อุปกรณ์ตัวต่อไปก็คือ ground นะครับ เลือกที่ศูนย์ซอสนะครับ เมื่อเราทำการวางอุปกรณ์ ภายในวงจรทั้งหมดครบแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาทำการต่อวงจรโดยไปที่เทปเครื่องมือเพลกเพลกไว้นะครับ เมื่อเราทำการต่อวงจรเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำการกำหนดค่า และเปลี่ยนชื่อของอุปกรณ์ตัวต่างๆครับ V off นะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์ วี เอ็ม นะครับจะมีค่าเท่ากับสี่โวลต์ ความถี่ frequency นะครับจะมีค่าเท่ากับหนึ่ง เคเฮิรตซ์ เอ ซี นะครับจะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ที่ อาร์ หนึ่ง นะครับจะมีค่าเท่ากับ สิบแปด เค นะครับ อาร์ สอง นะครับเปลี่ยนเป็น อาร์ เอฟ จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบเจ็ด เค นะครับ ที่ V ไซ นะครับ ในช่วงบวกจะมีค่าเท่ากับ สิบสอง โวลต์ V ไซ ในช่วงลบจะมีค่าเท่ากับ ลบสิบสอง โวลต์นะครับ ที่ อาร์ สาม นะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น อาร์ แอล นะครับ อาร์ แอล นะครับกำหนดค่าเท่ากับ แปด โอห์ม จากนั้นนะครับไปที่ PSpice เลือก New Simulation Profile นะครับ จะปรากฏหน้าต่าง New Simulation ขึ้นมานะครับ ให้เราตั้งชื่อให้สอดคล้องกับที่เราตั้งไว้ตอนต้นนะครับ จากนั้นกด Create นะครับ ก็จะปรากฏหน้าต่าง Simulation Setting ขึ้นมานะครับ ที่ Analysis Type นะครับ เลือกที่ Time Domain เลือก Option Generation General Setting นะครับ กำหนดค่า Run to Time นะครับ เท่ากับ ยี่สิบ millisec นะครับ กำหนดค่า Start Saving Data After นะครับ จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะครับ Transient Option นะครับ กำหนดค่า Maximum Step Size จะมีค่าเท่ากับ ยี่สิบ microsec นะครับ จากนั้นกด Apply แล้วก็กดโอเคนะครับ จากนั้นเลือกโปรบวัดแรงดันนะครับ มาวัดที่ อาร์ แอล นะครับ จากนั้นก็ทำการกด Run PSpice นะครับ ก็จะปรากฏรูปคลื่น Output ดังภาพที่เห็นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นค่า Output ของวงจรนะครับ
คือวงจรที่ สิบหกจุดสามสาม นะครับ ขั้นตอนแรกเราก็มาวัดแรงจ่ายนะครับด้วยมิเตอร์นะครับ เราปรับไปที่ ดี ซี นะครับ ก็ให้ได้ สิบสอง โวลต์นะครับ จากนั้นเมื่อทำการวัดแรงจ่ายเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาต่อนะครับที่วงจรที่เราต่อสำเร็จรูปแล้วนะครับ ไฟบวกของแรงจ่ายเราเข้าที่ขา C ของทรานซิสเตอร์นะครับ ไฟลบเราก็เข้าที่ขา อาร์ แอล นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาปรับที่ generator นะครับ เราก็กด shift แล้วก็โวลต์นะครับ จากนั้นก็ทำการปรับนะครับ ให้ได้ สี่ โวลต์นะครับ จากนั้นก็ปรับความถี่นะครับ กด หนึ่ง shift เค เอช นะครับ output นะครับ จากนั้นก็ต่อนะครับ บวกของ generator นะครับ เข้าที่ขา อาร์ หนึ่ง นะครับ ลบเราก็เข้าที่ขา อาร์ แอล นะครับ จากนั้นนะครับ เราทำการวัด output นะครับ ด้วย ออสซิโลสโคป นะครับ ที่ขา อาร์ แอล นะครับ จากนั้นเราก็กดที่ Auto Set นะครับ ก็จะได้ตารางความถี่นะครับ ก็ไปดูในชีตนะครับ ครับ ก็ทำการเสร็จวงจรที่สามนะครับ ขอบคุณครับ